สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทู เค ยี่สิบห้า อีกครั้งนะครับผมนี่จัดเป็นศึกนะครับผมอ่า WrestleMania My Life นะครับผมเป็นแมตช์แชมป์ชนแชมป์นะครับผมระหว่างดอมินิกมิสเตริโอเจอกับ โคดี้โรดนะครับผมนี่เจ้าของแชมป์ Intercon ทั้งคู่นะครับผม มาแล้วครับผมนี่อยู่ในศึก WrestleMania My Life นะ อันนี้ไปปลดล็อกมานะครับผม มีสองทางเลือกให้เลือกนะผมใน My Life นะ ถ้าเราเลือกเป็น
Greatest competitor
ตัวละครฝั่งดีนะผมเราก็จะได้ WrestleMania นี้
in Mysterio family history.
แต่ถ้าเป็นฝั่งอธรรมไปอยู่ฝั่งกบฏเราก็จะได้
Are you kidding me, Corey? How many North American titles has Rey won, Cole?
อ่า Unity Mania นะผม ซึ่งผมก็ปลดล็อกหมดแล้วนะผมทั้งสองอันนะ ผมก็เล่นไปแล้วด้วยนะ Unity Mania นะ แล้วก็ น่าจะไม่ได้ไปปลดล็อกเพิ่มนะ ตอนนี้เหนื่อยนะผมแหม อ่านี่ครับผมแชมป์ Intercontinental คนใหม่นะผมดอมินิกนะ
Versus champion contest is scheduled for one fall.
เนี่ยแชมป์ชนแชมป์นะ
Way to the ring,
ดอมินิกมิสเตริโอแชมป์
representing
Intercontinental คนปัจจุบัน
Judgment Day
ได้แชมป์จาก
from San Diego,
อ่าบอนเบเกอร์นะผมใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ผ่านมานี่เองนะผมใน
W W E
ที่ลาสเวกัสนะ
Continental Champion.
ในการเอาชนะนะผมก็ โหศึกอ่า สี่คนโอ้ Fatal Four Way นะ กดฟินเบลเลอร์ชนะมาได้นะผมแหมฟินเบลเลอร์ก็เกือบได้แล้วนะจริงๆนะ ถ้าเกิดว่า
And shining on the grandest stage of them all.
เนี่ยถ้า เออดอมินิกนะแกไม่
Just ridiculous.
ลงมา frog splash ใส่ก่อน
But Dominic has quite a bit of WrestleMania experience at such a young age.
นะ โชคดีของดอมไปนะนี่ ดอมินิก
Teamed with his father in his very first WrestleMania match, competed
นี่ WrestleMania นี่ก็ยังไม่
against his father one year later.
ชนะเลยสักแมตช์นะ นี่เพิ่งจะมาชนะ ครั้งแรกนะ
Major moments for sure, but he has still yet to earn a victory
แล้วคนดูเชียร์ด้วย เออดูเถอะ นะเหลือเชื่อนะดอ
at the Showcase of Immortals.
มินิกนะ
Well, a win tonight will make him the talk of Cell Block six.
จากที่ตอนแรกที่ เสียงโห่ลั่น สนามนะ เนี่ย คนนี้ก็แชมป์ Intercontinental เหมือนกันนะผมนี่ แต่ว่าเป็นแชมป์ Intercontinental ที่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะ ที่ ตอนแรกเป็นเส้นเก่าที่มีรูปโลกตัวใหญ่นะ นี่เอามาเปลี่ยนเป็นสีขาวไง เลือกเส้นนี้ดีกว่านะ เข้ากับแกกว่านะ นี่ก็ เปลี่ยนดีไซน์นะ เปลี่ยนในศึก Hell in a Cell นะผมถ้าจำไม่ผิดประมาณปี สองพัน
Georgia, weighing in at two hundred twenty pounds,
สิบ อ่า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสอง หรือ สิบสาม นี่แหละวะ
W W E
<laughs> จำไม่ได้นะ ที่แกเอา
Continental Champion.
เข็มขัดเส้นเก่านะ เอาใส่ในน่าจะถุงกล้วยแขกนะ เออ แต่แล้วแกก็เปลี่ยนใหม่มาเป็น เส้นนี้
You know, once upon a time, Cody called himself
นะ นะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็คือโดน
dashing. Now he's consumed with
จัดผู้ท้าชิงเลยเป็นจอห์นมอริสัน
ugliness.
นะมาท้า
Yeah, he's even brought paper bags to the ring and demanded that fans in the crowd
ชิงคนแรกเลยนะผมในศึกนั้น เลย Hell in a Cell นั่นเลย ก็กลายเป็นโคดี้โรดผมยังคงป้องกันแชมป์
wear them. I'm surprised he hasn't made you wear one, Saxton.
ได้ นะ เปลี่ยนดีไซน์ใหม่และยังคงป้องกันแชมป์
Well, if that was the case, you wouldn't hear me on commentary, Corey.
ได้นะแหม
I fail to see the problem there.
แต่จริงๆเส้นนี้ก็ รุ่นพ่อกันเลยนะ เส้น นี้ Intercontinental Classic เนี่ยนะ
Cody says he'll win tonight, or he will never show his face
จะเปลี่ยนก็ดีเหมือนกันนะสวยดี
again.
เออ แต่ว่าก็มาถูกเปลี่ยนที่หลังอีก
Is that a promise?
ทีหนึ่งก็เป็นเส้นปัจจุบันอย่างที่เออ
I hope it is.
ดอมมันถือนะ อืม แหม ไงหน้าแตกไปเลย ผมจะเล่นเป็นดอมินิกนะผมเจอกับโคดี้โรส ดูซิผมจะปราบโคดี้โรสได้ไหมนะเล่นโหมด hard ด้วยเอาจัด แล้วค่าพลังโคดี้โรสคือเยอะกว่านะผมเยอะกว่าหนึ่งเอง ไม่เป็นไรลองดู
And it's the worst in the world, Dominik Mysterio, set for singles competition here.
วัดวัดกันไป เกี่ยวคอกันเลยมาถึง กลัวสู้ไม่ได้ เว้ย
Spoken like a true hater, Cole.
เฮ้ย
Streets are talking, and they're saying to clear the way when Dirty Dom's coming through.
<laughs> พลาด กระโดดเอ้ย หนีกัน
They know just how dangerous the Latino Lothario is, even if haters like you want to deny it, Corey.
อย่า เอา เรื่องว่า มาถึงก็เจอมินิ เกม
Yes, the streets are now calling Dom the Latino Lothario.
อ่าไม่ได้เดี๋ยวไหน วะ
No need to fact check.
หาไม่เจอโอ้ โห
Corey, you might be the only one who has less of an idea of what the streets are saying than Dom.
แก้
And unlike Dom's mustache,
เรากด Y แก้ออกไม่ได้ด้วยวะ
that's impressive. But things are gonna get ugly tonight with undashing Cody Rhodes in the ring.
เดี๋ยว เฮ้ย เจอก่อนเจอก่อน เต็มก่อนเต็มก่อนเต็มก่อนเอ
Something changed in Cody when his doors got destroyed, and now he sees just how repugnant and disgusting the world really is.
อเต็มก่อน นี่ ไหนวะ เฮ้ยปล่อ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 ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่
It's certainly been an interesting shift of attitude.
ได้แล้วไม่ ได้แล้วโคดี้มันเต็มก่อน
Cody is more dangerous now than he conceived himself as a monster.
เออโอเคเราเต็มก่อนนี่เลยเหวี่ยงทิ้งเลยโอ้โห
He wants to beat you down
โอ้ยดอม มึงมึงนี่เกี่ยวมากไม่ดอกพีกซะเลยนี่ยังไงเรา
so he doesn't have to look at you anymore.
นี่อย่ามา เก่งกับเด็กเนี่ย
Rhodes gets out of dodge and into the collar and elbow.
แหมเอาเอามันมันอยู่ไหนวะโอ้ยตายแล้วเต็มก่อนคนที่เต็มคนที่เต็มก่อนเนี่ยเฮ้ยเราเต็มก่อน โอ้ย
Ready to get into a wrist lock of their own.
โอ้ฟุกจัด ปล่อยเลยปล่อยเลย ถ้าคิดว่าหาไม่เจอจริงปล่อยเลย
That kind of force in the arm can have lingering effects.
เอา เยอะเหรอ ไหนวะเมื่อกี้เจออยู่เออนี่เจออยู่ตรงนี้เต็มก่อน เฮ้ย เฮ้ยดวงดีจัดเลยอยู่ดีหาเจอสองรอบเลย
Momentum has completely shifted to Dominic. And I don't see Dominic relenting anytime soon.
มาเนี้ยโดน บิด
And that might be the start of the momentum swing Cody needed.
ระวัง submission อย่างเดียวครับ submission แก้ยากนะ ยิ่งถ้าตัวเราแดงเถือกก็เลยจบเลยนะ
Burst of attacks to put an end to him. When you're taking on Dirty Dom, you need to try to bait him into making unnecessary mistakes.
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
The best way to do that is by playing on defense.
อย่า ไปยุ่งกับ ไหลเราโค ดี้ ฮะมาดิดิ
Mess with him, get under his skin,
โอ้ยพลังเยอะกว่าแล้วยังไงนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยหยุดดิหยุด
Savage strategy, Corey, and I bet Dom would fall for hook,
ดิจะโหอะไรก็นักหนาเฮ้ย จะโหอะไรก็นักหนาแหม
line, and sinker.
แต่เมื่อผิดไม่ทันแล้วเนี่ย แล้วต้องอีกอีกทีหนึ่ง แล้วกระทืบ กระทืบมา นี่ซิโคดี้โรส
Good defense there.
ปล่อยนานไม่ได้ อะไร อะไรอะโคดี้เป็นอะไรยี่นี่แน่แหมหมุนซ้อนลงมาไม่เจอใครเลยครับ
There.
แหม
Cody Rhodes is failing to offer any resistance here.
บางที เออมันก็แปลกนะบางที เออ เอ็น พีซี
Yeah, Cody has to plot a way to get back into this.
มัน ก็ เออเออยังไงก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆมันก็ moonsault ลงมาเดี๋ยวนี้ก็ต้องมันแต่
My goodness.
ไอเราจะกระโดดเชือกซะหน่อย
Cody Rhodes reminding his opponent just who he's in the ring with.
อยู่บางที เออไอพวก เอ็น พี ซี มันก็ติงตองนะแหมอยู่ดีก็นึกจะโดดก็โดด
The springboard
เช่นกูเป็นตัวอย่าง <laughs> อยู่ดีมันนึกจะ ใส่ท่าอะไรมันก็ใส่นะบางทีนะมันก็โดดพลาดอย่างเงี้ยนะเออผมก็งงกัน
Breaker textbook.
<laughs> เขาจัดระบบเกมยังไงนะ ทู เค แหมแต่ก็ อืมแล้วก็โอเคอยู่แหมไป ว่าเขาไม่ได้เขาทำออกมาให้เล่นแล้วแหมเราซื้อแล้วนะฮะ ตังเราเราซื้อแหมมีความสุขของเรานะฮะไปเรื่องนู่นซะ มาขออีกที dropkick นี่แน่
Through the air.
Dominic setting his sights on his opponent now.
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เออเป็นไงเช็ดเช็ด เช็ดแน่ มาโหดิ เตะ <laughs> เตะเสยหน้าโอ้ยดอมมึงนี่โคตร โคตรเก๋าเลยดอม
Trying to control his opponent like a puppet on a string.
ยืนมา เกี่ยวคอเอ้ยเดี๋ยว
Running Hurricanrana.
นี่ผมเลือกโหมด hard นะเนี่ย
It takes a certain level of athleticism to pull that off.
สงสัยต้องเลือกโหมด legend แล้วเจอโคดี้โรสอย่าง เงี้ย อ่า
Able to reverse that.
ดูถูกนี่เนี่ยโดน ดูถูกกันเหรอเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> กดนับเลย
His shoulders up before a count of one.
นับไม่ว่าอย่า submission นะไม่เอา
He's nowhere near ready to stop fighting yet.
หลุด ยาก เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอก่อนไม่ต้องเอาเฮ้ย หลุด
Ooh, and he stops that offense.
มานี่เลย เกี่ยวคอ เด้งเอาไปเฮ้ยเย่โหยเย่ซิกวันไหน
And you can see the excitement building in Dominic's eyes now.
เอ้ย ทำไงต่อ ทำไงต่อ ทำไงเอากดเออกดผิดตัวนี่แล้วกระโดดเข้ามา เออกดตอนนี้ไม่ชนะหรอกเชื่อ นี่เลย เออเอาไงดี ไม่ทำอะไรหรอก นี่เป็นไงล่ะ
Dirty Dom showing what he thinks of the W W E Universe.
โอ้เย่เย่ เย่โอ้ลาลา ลาลาอะไรเนี่ยของมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงเต้นหมอลำมาดอม แหมแต่แต่สังเกตดูข้างล่างลายเหมือนธงชาติจริงๆนะดูดิ
He dodges out of danger.
ลายเหมือนธงชาติไทยเลยนะตรงดาวตรง
Dominic Mysterio front face lock applied, whipped over into a vertical suplex, and Dirty Dom not done just yet.
ที่กั้นคนดูนะ นี่ทุยเมโก้มา อยู่ดีกดติดเฉยเลยวะ ทุยเม โก้ครั้งที่สอง นี่ แมตช์มันยังไม่ได้สิบนา
Here comes number three,
ทีนี่อัดยังไม่ได้สิบนาทีเลยรีบกดไปไหนนี่นะฮะ
Dominic Mysterio with the three amigos.
เลี้ยงเลี้ยงไปก่อนเนี่ยเนี่ยพอเลี้ยงเลี้ยงอย่างนี้แหละเนี่ยรอบที่แล้วมันถึงได้แพ้ไง กระทืบ เออลงมาหนีลง
And he exits the ring.
มาข้างล่างก่อนดีกว่าวะ
Better watch the count.
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย ตามสไตล์ดอมนี่นี่หนกหูเฮ้ยหยุดกันหน่อย
Dirty Dom,
ดิ
certainly not a favorite here.
จัดต้องจัดต้องจัดต้องจัดเอาเฮ้ยไปเลยทำไมเป็นงี้ วะ
Drop kick.
นี่แน่เอ๊ะ อย่าซีลิงเดี๋ยวสลิงแตกเออเอออะไรเราสลิงแตกมึงกระท้องแตกมานี่เลย
The count.
ทะลึ่ง โคดีโรทะลึ่งแล้วมามา
Disrupts the attack with an elbow to the gut.
นี่ ขอดีกว่ามาเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าโอ้โหมันไม่ยืนก็ไอเราก็จับไอเราก็จับมันเดินไม่ได้นะมันไม่ยืน นี่แน
Back with a crucial elbow.
่ ตก
Shot to the chest.
ต่อย มานี่ โขกนี่หน้ามึงก็แตกอยู่แล้ววันนี้
Right in the jaw.
หน้ามึงก็แตกอยู่แล้วเนี่ยมึงไปจะจะมาทะลึ่งมาเจอกระเด็กเนี่ย
Shot. Onto the top turnbuckle.
ไม่ต้อง
What more
ไม่ต้องถามใครแล้ว
can this superstar do?
ไอคนจัดให้ ก็นี่แหละนี่มานี่เลย
Reaching deep into the arsenal.
<laughs> เดี๋ยวเลยเดี๋ยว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 ผมลืมแซวเรื่องซิกวันนายนี่ว่าเออเอาสักหน่อยอีกสักหน่อยอีกสักทีอีกสักทีไหมเดี๋ยวนี้นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมานี่เลย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มึงรีบยืนเกิน ตี
Dominic was ready for that.
เออมันนี่นี่พลิกกลับมาจับโคตรนับ
Oh, wait a minute.
ยัง
Turns the leverage
รีบเกิน
their own.
ขอมั่ง
What's he doing?
ยังเหมือนกัน นี่ยังยังปล่อยเองแหละ เองจำได้ไหมท่าเนี่ยฮะ พ่อฉันเคยใส่ six one nine แกหน้าแตกใน WrestleMania ครั้งยี่สิบเจ็ดฉันขอมั่งวันนี้เลยขออีกทีหนึ่ง six one nine โอ้โหแตก แล้วแตกจริงๆด้วยครับ มาเงือบ <laughs> เรียบร้อย โดด frog splash
Attacking the torso again, doing a little more damage.
ไกลไป เปล่าวะ ไกลไปเปล่าโอ้ไกลไป มามาลากมากลางเวทีหน่อยไหมลากศพมากลางเวทีเออมุมจะได้สวยๆนี่มา
Heading to the top now.
ต้องเจอ splash แบบเดียวต้องเจอ นี่เอาอะไรวะมึงรีบยืนแท้
From the top rope.
นอนไปก่อน
And Dominic is really dialed in right now. Yeah, Dominic's firing on all cylinders.
โอ้ยหมดแรงหมดแรงวิ่งเลย มา
Look at the
frog splash แบบเจอุโซครั้งที่หนึ่ง
Dominic Mysterio. Does that finish Rhodes for good?
frog splash แบบเจอุโซครั้งที่สอ
Dirty Dom on point with the frog splash.
ง
Will Dominic
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยืนมัวแต่ ลีลา
Again, you witness a battle like this live.
โดน เลยเรียบร้อยแหม
Yeah, the W W E Universe
เฮ้ย อย่า โอ้โหโคตร สาย
just how lucky they are to be watching this match live.
อือหื อ โคดี้ โคดี้หมด heart ครับผม
A narrow escape.
เฮ้ย กดไม่ทัน
Helpless at the
เดี๋ยวโอ้ไกลเชือกเกิน อือเรียบร้อย
Takes the throw.
จะทำอะไร
Ah, stop.
กระทืบ
And that might shake Mysterio's focus.
ทำอะไรก็ได้อย่าใส่ submission เด้อ
Causing damage,
เฮ้ยเฮ้ย
causing harm.
ล็อกล็อกโอ้ยโอเคโอ้โอ้โอ้โอเค ท่าเฉย
Someone's twisting the knee angle.
แหมไอเราก็เตรียมกดปุ่มอย่างดีเลยตัวเหลืองแล้วด้วยแต่โคดี้ตัวแดงว่ะ หรือเราจะให้โคดี้แพ้ submission ดีวะ
It's about to happen.
Cross Rhodes เฮ้ยโอ้โหตาย
Cross Rhodes. Dominic in crisis mode.
มันจะตายก็ตรงนี้แหละ
And now the cover. What?
เฮ้ย ทำได้ยังไงเฮ้ย
The building thought that was gonna be the end of it.
อุ้ยดอม
Myself included.
ไอ้ดอม
Looks like Cody is going to have to readjust, maybe strategize here.
โอ้ ย ไม่น่า เชื่อทำได้ไง
He thought that was it somehow.
นี่ ลูกลงมา
It wasn't.
ขึ้นเชือกเร็วๆเลย
And he's going to the top.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาขออีกที frog splash เรียบร้อยนับเลยเร็ว
Mysterio
หนึ่ง
going back to the well.
สอง สามรอดโอ้ยนึกว่าจะแพ้แล้วเมื่อกี้นี่
Put into this match, well worth it.
โอ้ยแหมมันแต่เช้าเลยแหมตื่นมาอัดนะมันแต่เช้าเลย เป็นแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลนะผมนี่ gen ใหม่นะชนะไป
A triumphant win for Dominic. This is just what we've come to expect from Dirty Dom.
เย้เป็นไง
Nothing but perfection. I think you're the only one who expected that, Corey.
<laughs> ชนะไปเป็นที่ เรียบร้อยนะ กับแมตช์นี้นะผมเคสี่ดาวนะโอ้โหใครจะไปรู้มันจะมันขนาดนี้เนาะเออก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะผมที่มารับชมกันจนจบนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม